ช่วงนี้ใครที่กำลังตามอนิเมะหรือไถโซเชียลมีเดียในหัวข้ออนิเมะก็อาจจะเห็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอยู่บ่อยครั้ง อนิเมะที่นำเสนอเรื่องราวในรั้วโรงเรียนที่นางเอกเป็นสาวผมเงินลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่น เธอนั้นเป็นใคร แล้วทำไมอนิเมะเรื่องนี้มันถึงเป็นที่พูดถึงจังเลย และดูเหมือนว่าชาวโอตาคุทั้งหลายจะรอคอยที่จะดูเรื่องนี้เป็นอย่างมาก วิดีโอนี้เราจะไปวิเคราะห์กันครับ อนิเมะเรื่องดังกล่าวมีชื่อว่าโทกิโดกิโบซอตโตโรเชียโกเดเดเดรุโทนาริโนอาเรียซัง หรือชื่อภาษาไทยคือคุณอาเรียโตข้างๆ พูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย หรือจะเรียกกันแบบย่อๆว่าโรชิเดเระเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอลิสะมิคาอิลอฟนาคูโจ หรืออาเรียลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่นที่ฉลาด สวยและโดดเด่น แทบจะเป็นไอดอลของโรงเรียน ด้วยผมยาวสีเงิน ดวงตาสีฟ้าที่ชวนหลงไหล และผิวพรรณที่ขาวสวยเป็นพิเศษ เธอได้ครองใจนักเรียนชายไปทั้งโรงเรียน แต่นั่นก็มีข้อเสีย เนื่องจากเธอมีบุคลิกที่ดูเหมือนไม่สามารถเข้าถึงได้ ทุกคนจึงระวังที่จะเข้าไปคุยกับเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอเองก็ดันมีความลับอันใหญ่หลวงตามสไตล์เด็กม.ปลาย คือเธอแอบชอบคุเซะมาซาจิกะ เพื่อนร่วมห้องที่นั่งอยู่ข้างเธอ ซึ่งเป็นเด็กธรรมดาที่ใช้เวลาทั้งวันดูอนิเมะและเล่นเกมกาชา หรือก็คือไอ้หนุ่มนี่เหมือนครูนั่นเอง ซึ่งด้วยความที่เป็นครูของพี่แก พี่แกเลยชอบเมินใส่อาเรีย และทำเป็นไม่สนใจอยู่บ่อยๆ ทำเอาอาเรียไม่สามารถบอกความในใจของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา ทำได้เพียงแอบบอกความรู้สึกของเธอเป็นภาษารัสเซีย
Милашка.
กะให้ไอ้หนุ่มนั่นงงตาแตกไปเฉยๆ และแอบแกล้งไปในตัว อย่างไรก็ตาม มาซาจิกะดันเข้าใจภาษารัสเซียโดยที่เธอไม่รู้ แต่กลับแสร้งทำเป็นอย่างอื่น เพื่อความบันเทิงของตัวเขาเอง จนเป็นเรื่องราวในอนิเมะเรื่องนี้ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กัน มาดูความเป็นมาก่อนที่จะเป็นอนิเมะเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าครับ ดังเดิมแล้วโรชิเดเระเป็นนิยายที่เขียนขึ้นมาและเผยแพร่ลงบนเว็บไซต์โชเซสึกะนินาโร เว็บที่สร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้นักเขียนนิยายญี่ปุ่นมือใหม่ ได้มาปล่อยของตัวเองเพื่อมีสำนักพิมพ์มาซื้อไปทำเป็นเล่ม ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2020 นิยายโรชิเดเระก็ได้รับการเผยแพร่บนลงเว็บนี้ โดยผู้เขียนนามปากกาว่าซันซันซัน ที่มันไม่ได้เขียนคำว่าซัน3ครั้งนะครับ แต่เป็นการเล่นคำที่อ่านคล้ายกัน มาเรียงเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวของเขาที่เขียนมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่นานนักสำนักพิมพ์อย่างคาโดกาวะสนิเกอร์บุนโกะก็ติดต่อขอนำนิยายเรื่องนี้ไปตีพิมพ์ โดยได้อาจารย์โมโมโกะมาเป็นผู้วาดภาพประกอบให้ หลังจากนั้น 2 ปีก็ได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะ โดยลายเส้นของอาจารย์เทนามาชิ ซาโฮะ และเริ่มเผยแพร่ลงในนิตยสารออนไลน์อย่างโคดันชะแมกซีน จนในที่สุดในเดือนมีนาคมปี 2023 ก็ได้มีการประกาศจะทำอนิเมะโดยสตูดิโอโดกะโคบะและกำกับโดยคุณอิโต้เรียวตะ โดยมีการกำหนดฉายในเดือนเมษายนปี 2024 ก่อนจะเลื่อนมาเป็นเดือนกรกฎาคม 2024 แทน จะเห็นได้ว่าเรื่องโรชิเดเระถือเป็นเรื่องที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วมาก ใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปี ก็กลายเป็นอนิเมะจอเงินกันไปแล้ว แสดงว่าเรื่องนี้ต้องได้รับความนิยมอย่างมากมาก่อนแน่นอน ทีนี้เราไปวิเคราะห์เหตุผลกันดีกว่าครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นที่พูดถึงและรอคอยกันเป็นอย่างมาก แต่ก่อนหน้านั้นช่วยกันกดไลค์และ Subscribe ให้กับพวกเราช่องอนิเมาะไทยเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของตัวเอกนั่นเองครับ ผมหมายถึงนางเอกนั่นแหละครับ ก็คือน้องอาเรียเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่น ถือเป็นดีไซน์ตัวละครที่ไม่ค่อยนำมาใช้เป็นตัวหลักมากนัก หรือบางครั้งก็จะเป็นตัวละครที่มาจากรัสเซียไปเลย ถ้าถามว่ามันมีบ้างไหม ก็มีบ้าง แต่มักจะไม่ได้เป็นตัวเอกของเรื่อง เช่น จีน่าบอย จากเรื่องแก๊งสาวป่วนกวนฟิตเนส อนาตาเซีย จากซีรีส์ Idol Master Cinderella Girl หรือตัวผู้ชายอย่างเลฟไฮบะ จากซีรีส์ไฮคิว แต่ส่วนมากมักจะมาในบทเพื่อนๆชาวแก๊ง หรือส่วนหนึ่งของกลุ่มอะไรประมาณนั้นมากกว่า แสงไม่ได้สาดส่องเหมือนตัวเอกขนาดนั้น แล้วมันจะเกี่ยวเนื่องกับดีไซน์ตัวละครด้วย คือถ้าใครสังเกตอนิเมะที่มีตัวละครจากรัสเซียมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ตัวละครมักจะดีไซน์ออกมาในรูปแบบผมสีเงิน ตาสีฟ้าเป็นส่วนมาก จนเกิดเป็นภาพจำหรือการเหมารวมในโลกอนิเมะเลยก็ว่าได้ ตัวละครไหนมันผมสีเงินตาสีฟ้าเนี่ย มันจะต้องเป็นคนรัสเซียแน่ๆ หรือไม่ก็ลูกครึ่ง แถมส่วนมากตัวละครพวกนี้มักจะออกแบบมาให้ดูสวยหล่อ มีออร่ากว่าตัวปกติอยู่แล้วอีกด้วย ซึ่งถ้าย้อนไปดูจริงๆแล้ว ตัวละครอาเรียเองก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มาตั้งแต่เป็นนิยายจนมาเป็นมังงะอยู่แล้วด้วย ด้วยความที่ตัวเอกที่แปลกตา แต่เข้าไปกินใจหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว เหตุผลต่อมาสืบเนื่องจากข้อแรกเลยครับ คือเนื้อเรื่องของมันนั่นเอง ที่ผมได้เล่าไปตอนต้นแล้วว่าจะเกี่ยวกับความซึนของน้องอาเรีย แต่แทนที่จะเก็บเอาไว้ในใจให้อึดอัด ก็ระบายมันออกมาเป็นภาษาของตัวเองที่คนอื่นไม่เข้าใจไปเลยจะดีกว่า แต่ความตลกแดกก็คือตัวละครพระเอกมันดันฟังรู้เรื่องแล้วแอบทำเป็นไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละ มันเลยเกิดเป็นการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่ไม่ค่อยได้เห็นมากนักในรั้วโรงเรียน แบบมีผู้หญิงชอบแล้วทำเป็นไม่ชอบซึนเดเละอะไรประมาณนั้น แถมการดำเนินเนื้อเรื่องแบบนี้เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชื่อเล่นของเรื่องก็คือโรชิเดเละหรือสาวรัสเซียเดเละอะไรประมาณนั้นครับ แต่เรื่องราว love comedy แบบนี้แทบทุกเรื่องมันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ครับ เรียกว่าคู่แข่ง และคู่แข่งที่ว่ามักจะมากับพลังแฝงและ damage ที่รุนแรงเป็นอย่างมากก็คือเพื่อนสมัยเด็กนั่นเองครับซูโอ ยูกิ คือคนคนนั้นในเรื่อง หญิงสาวที่เกิดในตระกูลขุนนางเก่า รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ในสภานักเรียนมัธยมปลาย และเป็นที่นิยมในโรงเรียนไม่แพ้อาเรียเลย มีเป้าหมายในการเป็นประธานสภานักเรียนในอนาคต แถมลุคพระเอกของเราอย่างชัดเจนกว่าอาเรียเข้าไปอีก ไอ้หนุ่มนั่นอย่างมาซาจิกะคุงเนี่ยเลยพบกับปัญหาน่าปวดหัวในโรงเรียนไม่เว้นวันเลย แต่สำหรับแฟนๆอนิเมะน่าจะอิจฉาซะมากกว่านะครับ เรื่องต่อมาคืองานภาพครับ เอาจริงๆงานภาพของซีรีส์โรชิเดเระเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามมาตั้งแต่สมัยเป็นนิยาย จนถึงมังงะแล้วครับ ลายเส้นของอาจารย์โมโมโกะในฉบับนิยาย หรืออาจารย์เทนามาชิซาโฮะเองก็ถือว่าวาดออกมาได้เป็นเอกลักษณ์และถูกใจแฟนๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฉากนั้น ทำให้เนื้อเรื่องมาเป็นอนิเมะหลายๆคนที่คาดหวังเรื่องงานภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อมีตัวอย่างออกมาให้รับชม ต้องบอกว่าทีมงานโตกะโคบะก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังครับ เพราะสตูดิโอนี้ขึ้นชื่อเรื่องงานภาพขายตัวละครมาช้านานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ Plastic Memory คุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ หรือนักเขียนหน้าตายนายโนซากิคุง และยิ่งได้ผู้กำกับอย่างคุณอิโต้เรียวตะก็ยิ่งคาดหวังได้ เพราะเขาคือคนวาง storyboard และกำกับตอนแรกในตำนานของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ แบบยาวๆกันเลยทีเดียวครับ เรื่องสุดท้ายที่เป็นดราม่าที่ผมจะพูดถึง ก็ไม่วายคือเรื่องของเหล่าเซยุหรือนักพากย์นั่นเองครับ ด้วยความที่ตัวละครอาเรียจะมีการพูดภาษารัสเซียด้วย การเลือกใช้นักพากย์อาจจะต้องคัดกรองนิดหนึ่ง หวยครั้งนี้จึงไปออกที่ซูมิเป้หรืออุเอสกะซูมิเระหนึ่งในนักพากย์ตัวท็อปของญี่ปุ่น ที่เธอสนใจวัฒนธรรมของรัสเซีย จนได้เข้าเรียนภาษารัสเซียที่มหาวิทยาลัยทำให้เธอสามารถเข้าใจและสื่อสารภาษารัสเซียได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อตัวอย่างของอนิเมะออกมาให้ได้ยินเสียงของน้องอาเรียแล้วเนี่ยก็เกิดดราม่าขึ้นจนได้ เพราะผู้คนบางกลุ่มไม่ว่าจะจากรัสเซียเองหรือคนญี่ปุ่นเอง ก็มองว่าการพูดภาษารัสเซียของเธอที่ใช้กับตัวละครอาเรียนั้นสำเนียงติดญี่ปุ่นเยอะเกินไป จนฟังไม่ค่อยออกอารมณ์ เหมือนให้คนญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษ แต่สำเนียงญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นครับ ต้องบอกก่อนว่าดราม่าครั้งนี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก หลายๆคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของอนิเมะญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย ทีนี้ก็จะมีคำถามยิงกลับไปด้วยครับว่า ถ้าหากไม่ใช่ซูมิเป้แล้วเนี่ย แล้วใครล่ะที่จะเหมาะสมกว่านี้ คงจะต้องเอาคนรัสเซียจริงๆมาพากย์เลยล่ะมั้ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วในวงการก็มีอยู่นะครับ อย่างคุณเจนย่าดาวิยุก ที่เธอเป็นคนรัสเซียแท้ๆเลย แต่ย้ายมาทำงานเป็นนักพากย์ที่ญี่ปุ่น เรื่องที่แจ้งเกิดเธอก็คือ สาวรถถัง Girl and Pencil ในบทของคาร่า ที่มักจะพูดภาษารัสเซียคุยกัน จนสาวคนอื่นๆ ต้องโวยบอกให้พูดภาษาญี่ปุ่นสิโว้ย แต่เธอเองก็มีคู่หูที่ชื่อว่านอนน่าแถมคนพากย์ก็คือซูมิเป้นี่แหละ แต่ปัจจุบันคุณเจนย่าเธอแต่งงานมีครอบครัวและไม่ค่อยได้รับงานพากย์มากเท่าไหร่แล้ว แถมอายุของเธอก็เกิน 40 เข้าไปอีก ในมุมมองสตูดิโอผู้สร้างเนี่ย ตัวเลือกของนักพากย์ที่คุ้นเคยกับภาษารัสเซีย และชื่อดังในปัจจุบันซูมิเป้คงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ แถมอายุก็ยังไม่เยอะมาก หน้าตาก็ดี ขายได้ทั้งตัวละครและนักพากย์ในหม่องเดียวกันเลยครับ แล้วเรื่องสำเนียงเองบางคนก็มองว่าลูกครึ่งที่เกิดในญี่ปุ่นเนี่ยจะพูดภาษาอื่นไม่คล่องก็ปกติหรือเปล่าวะ เปรียบเทียบง่ายๆก็คนไทยบ้านเราครับ ลูกครึ่งหน้าตาฝรั่งเยอะแยะ แต่พูดภาษาฝั่งนั้นไม่ได้ หรือพูดไม่คล่องก็เยอะแยะไปดราม่าครั้งนี้จึงไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นครับ รวมๆแล้วโดยสรุปจากการวิเคราะห์เรื่องคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดภาษารัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย ว่าทำไมหลายๆคนจึงรอคอยกันอย่างมาก ก็คงมาจากตัวละครหลักอย่างน้องอาเรียนั่นแหละครับ ที่แปลกใหม่ไม่ค่อยเห็นในอนิเมะ rom-com มากนัก ผสมลงกับงานภาพที่ตาตึงใจแฟนๆ มาตั้งแต่เป็นนิยายจนถึงมังงะ แถมได้สตูดิโองานดีมารังสรรค์ได้อีก จึงไม่แปลกใจที่หลายคนจะเฝ้ารอกัน แล้วทุกคนล่ะครับ เฝ้ารอเรื่องนี้กันอยู่หรือเปล่า หรือดูแล้วชอบตรงไหนอยากเพิ่มเติมอะไร เชิญพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นของพวกคุณล่ะครับ หวังว่าทุกคนจะรับชมอนิเมะเรื่องนี้กันอย่างมีความสุข และสนุกสนานไปกับรั้วโรงเรียนแห่งนี้นะครับ แล้วก็ดูกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์ที่ช่อง YouTube Anyone Bilibili และ Crunchyroll สุดท้ายนี้หากชอบคอนเทนต์ของช่อง อนิเมาะไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ